กฤษณะเดินอยู่ในเมืองทวารกาเตรียมที่จะเดินทางจากโลกไปแล้วฤาษีนารัตปรากฏตัวบอกว่าหากกฤษณะไปจากโลกนี้โลกจะต้องว่างเปล่าผู้คนยังคงไร้ที่ยึดเหนี่ยวกฤษณะตอบว่าเราอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนอยู่ในทุกสิ่งบนโลกนี้มนุษย์เคยมองเห็นเราด้วยสายตาเมื่อเราละสังขารเราไปแล้วมนุษย์ก็จะสามารถเห็นเราได้ด้วยใจฤาษีนารัตบอกหากทุกอย่างง่ายเช่นนั้นและกฤษณะสถิตอยู่ในทุกสิ่งแล้วทำไมเขาถึงได้รู้สึกเสียใจขนาดนี้กฤษณะตอบว่าเพราะความรักที่นารัตมีให้เขาความรักที่มีทั้งความสุขและความทุกข์และภายภาคหน้าผู้คนจะนึกถึงเขาด้วยความเคารพการบูชาและศิลปะรวมไปถึงความเจ็บปวดจากความรักและความสุขจากความรักด้วยฝ่ายฤาษีก็ซาบซึ้งในคำสอนนั้นกฤษณะพูดจบก็เดินออกจากทวารกาเมื่อกฤษณะเดินออกจากเมืองไปแล้วเทวีทวารกาก็ปรากฏตัวขึ้นและขอติดตามกฤษณะไปด้วยแต่กฤษณะบอกว่าเทวีทวารกายังมีหน้าที่ที่จะต้องทำอีกมากเขาขอให้พรว่าชื่อทวารกานั้นจะถูกผูกพันอยู่กับชื่อของกฤษณะตลอดไปพูดจบกฤษณะก็จากไปเมื่อถึงในป่ากฤษณะก็เรียกหาพญานกยูงพญานกยูงมาถึงก็ถามว่ามีอะไรให้รับใช้กฤษณะเอ่ยว่าพญานกยูงนั้นมีความผูกพันกับเขาตั้งแต่วันที่เขาเกิดและวันนี้เมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องจากไปเขาอยากจะขอให้พญานกยูงช่วยงานเขาเป็นครั้งสุดท้ายพญานกยูงบอกว่าเขาจะไม่ยอมทำตามคำขอของกฤษณะกฤษณะบอกเขาเข้าใจความรู้สึกของพญานกยูงดีแต่ชีวิตล้วนเกิดมาย่อมจะต้องพบจุดสิ้นสุดและความตายซึ่งก็ไม่ได้การสิ้นสุดของทุกสิ่งแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นและพญานกยูงจะต้องช่วยเขาพญานกยูงบอกว่าถ้าเขาทำเช่นนั้นเขาจะไม่มีวันยกโทษให้ตัวเองได้อีกเลยกฤษณะบอกว่าโลกนี้ยังคงอยู่ก็เพราะตัวเขาและเขาเป็นผลของการกำเนิดโลกนี้พญานกยูงต้องทำหน้าที่นี้ก็เพื่อเขาพญานกยูงฟังจึงยอมรับคำและบินจากไปพญานกยูงบินไปพบนายพรานคนหนึ่งที่นอนหลับอยู่พญานกยูงบินเข้าไปจิกที่หน้านายพรานสะดุ้งตื่นมาด้วยความโกรธพญานกยูงบินหนีเข้าป่าไป นายพรานก็ไล่ตามนกยูงบอกว่าเขาไม่เคยฆ่านกยูงเพราะนกยูงเป็นนกที่ศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์แต่วันนี้นกยูงทำให้เขาโกรธเขาจะไม่ยอมปล่อยนกยูงไว้จากนั้นเขาก็แผลงศรใส่แต่ก็พลาดจากนั้นก็วิ่งไล่ตามพลางก็ยิงธนูใส่ไปพลางและบอกว่าดวงตาของนกยูงเปล่งประกายเจิดจ้าอย่างไรก็หลบสายตาเขาไม่พ้นแน่นายพรานก็เห็นแสงเรืองรองคิดว่าเป็นแสงจากดวงตาของนกยูงจึงได้แผลงศรใส่แสงนั้นธนูปักเข้าไปที่ฝ่าเท้ากฤษณะกฤษณะเจ็บก็ร้องขึ้นเหล่าทวยเทพต่างก็เฝ้ามองเรื่องราวด้วยสายตาที่เศร้าหมองฤาษีมุนีก็พูดว่าถึงจุดจบของมหาบุรุษแห่งยุคจอมคนผู้ยิ่งใหญ่แล้วสินะนายพรานเห็นว่าลูกศรปักที่ฝ่าเท้ากฤษณะเขาก็ตกใจวิ่งเข้าไปขอโทษกฤษณะบอกว่าอย่าได้โทษตัวเองเลยนายพรานนั้นไม่ใช่คนแผลงศรแต่ว่าเป็นกงจักรของชะตากรรมที่ทำให้ลูกศรนี้มาถูกเขาแม้ร่างกายเขาจะเจ็บปวดแต่ตัวเขาไม่ได้รู้สึกอะไรขอให้นายพรานเอาลูกศรออกให้หน่อยนายพรานบอกว่าเขาไล่ตามนกยูงอยู่ไม่รู้ว่ากฤษณะอยู่ตรงนี้กฤษณะบอกว่าอย่าได้โทษตัวเองเลยนายพรานไม่ได้ผิดอะไรและให้ช่วยพยุงเขาให้ลุกขึ้นนายพรานช่วยพยุงกฤษณะให้นั่งและกล้นด่าตัวเองที่ทำร้ายกฤษณะขอให้กฤษณะลงโทษเขากฤษณะบอกว่านายพรานไม่ได้ผิดไม่ต้องขอโทษแต่กลับขอบคุณนายพรานที่ทำให้ตัวเขาได้พักผ่อนเสียทีนายพรานก็เอ่ยว่ากฤษณะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ธนูแค่นี้จะทำอะไรกฤษณะได้และหากยมบาลจะเอาชีวิตกฤษณะเขาจะขอเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกกฤษณะบอกว่าไม่ต้องเสียใจสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะกฎแห่งกรรมเมื่อครั้งที่เขาไปอวตารเป็นพระรามก็เคยให้พรพาลีซึ่งเป็นชาติที่แล้วของนายพรานว่าเมื่อเขามาเกิดเป็นกฤษณะเขาจะขอตายด้วยลูกศรของพาลีเมื่อครั้งที่เขาไปอวตารเป็นพระรามก็เคยให้พรพาลีซึ่งเป็นชาติที่แล้วของนายพรานว่าเมื่อเขามาเกิดเป็นกฤษณะเขาจะขอตายด้วยลูกธนูของพาลีนายพรานก็ยิ่งรู้สึกผิดขอให้กฤษณะยกเลิกพรนั้นเสียกฤษณะบอกว่าเพราะพรนี้ทำให้เขาสามารถจะละสังขารได้เสียทีนายพรานบอกว่ากฤษณะช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินยกโทษให้คนผิดทุกครั้งไปเขาทนเห็นกฤษณะเจ็บแบบนี้ไม่ได้กฤษณะก็เอ่ยขอน้ำจากนายพรานนายพรานก็รีบไปตักน้ำมาให้ กฤษณะพูดกับเหล่าทวยเทพว่าเขาได้ทำหน้าที่ที่เขาลงมาทำสำเร็จหมดแล้วถึงเวลาที่เขาจะต้องจากโลกนี้ไปแล้วและบอกพระแม่ธรณีว่าเขาได้เกิดมาบนแผ่นดินนี้ได้ทำสิ่งต่างๆมากมายเขารู้สึกมีความสุขแล้วเขาขอกราบลาพระแม่ธรณีพระแม่ธรณีก็ปรากฏกายขึ้นบอกว่านางก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสเป็นที่รองรับฝ่าเท้ากฤษณะที่เป็นอวตารของพระนารายณ์ทั้งยังทำให้แผ่นดินนี้กลายเป็นแผ่นดินธรรมอีกครั้งกฤษณะให้พรพระแม่ธรณีว่านับจากนี้จะมีแต่คนดีผู้ทรงธรรมกำเนิดบนโลกนี้จะทำให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์พระแม่ธรณีก็ขอบคุณกฤษณะกฤษณะบอกว่าเขาจะเก็บความทรงจำต่างๆที่เขาได้รับจากโลกนี้ทั้งความรักของพ่อแม่ความรักของเพื่อนและผู้ศรัทธาในตัวเขาตลอดไปวิญญาณของกฤษณะออกจากร่างเขาก็ขอบคุณร่างกายของตัวเองที่เป็นพาหนะให้เขาได้ทำหน้าที่ของตนเองบนโลกนี้ชีวิตทุกชีวิตล้วนจะต้องทิ้งร่างของตัวเองแต่นั่นไม่ใช่จุดจบก็เหมือนกับเราที่เปลี่ยนเสื้อผ้าวิญญาณเองก็ต้องทิ้งร่างของตัวเองเพื่อไปสู่ร่างใหม่และนี่ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องกลับสู่ร่างของตนเองแล้วพระผมก็พูดขึ้นว่าขอให้กฤษณะคืนกลับร่างของตนเองและทำหน้าที่ของพระนารายณ์เพื่อจะคอยดูแลคุ้มครองโลกและมนุษย์ต่อไปวิญญาณของกฤษณะก็เดินทางกลับขึ้นสู่สวรรค์นายพรานก็ยืนร้องไห้อยู่ที่กลางเมืองทวารกาผู้คนต่างก็เดินออกมาแล้วร้องไห้ทุกคนต่างก็โศกเศร้าเสียใจที่กฤษณะเสียชีวิตไปแล้วนายพรานบอกให้ทุกคนทำใจว่าบัดนี้กฤษณะผู้เป็นชีวิตของพวกเราไม่อยู่กับเราแล้วอากูราก็บอกนายพรานว่าอย่าได้เศร้าไปเลยนายพรานก็ตอบว่าจะไม่เศร้าได้อย่างไรเมื่อกฤษณะไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้วอากูราบอกว่ากฤษณะไม่ได้จากไปไหนเลยกฤษณะไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นมโนคติแม้ตัวท่านจะไม่อยู่แต่ความรู้ความรักและปาฏิหาริย์ที่ท่านสร้างมาจะอยู่กับเราเสมอจะคอยนำทางให้กับพวกเราเสมอแม้ท่านจะไม่อยู่กับเราแต่ก็ไม่ได้จากไปไหน นายพรานก็ถามว่าถ้ากฤษณะอยู่กับเราแล้วทำไมเราถึงมองไม่เห็นท่านชาวบ้านก็ถามว่าถ้าท่านอยู่แล้วทำไมเราไม่ได้ยินเสียงขลุ่ยของท่านเลยจู่ๆก็เกิดเสียงขลุ่ยดังขึ้นทุกคนต่างก็ตกใจอากูราจึงบอกว่าได้ยินเสียงขลุ่ยของกฤษณะแล้วใช่ไหมทุกคนต่างก็เดินไปตามเสียงขลุ่ยนั้นทุกคนเดินไปเจอกฤษณะวัยเด็กที่นั่งเป่าขลุ่ยอยู่ที่บนโขดหินใต้ต้นไม้ใหญ่กฤษณะน้อยเห็นคนมากมายที่ยืนล้อมตัวเองและร้องไห้กันอยู่จึงได้ถามว่าทำไมถึงได้ร้องไห้กันอาคูราบอกว่าเขาคิดว่าได้เสียกฤษณะไปแล้วเสียอีกกฤษณะน้อยก็บอกว่าแม้ร่างจะสูญสิ้นแต่จิตวิญญาณจะยังคงอยู่ความชั่วก็จะโดนทำลายแต่ความจริงและความถูกต้องจะไม่มีวันสูญสลายความรักและพรของเขาจะอยู่กับผู้คนทุกคนและเขาจะแอบขโมยกินโยเกิร์ตเสมอหม้อดินของสาวๆก็จะโดนทุบแตกเรื่อยไปและทุกงานรื่นเริงเขาก็จะมาร่วมงานทุกครั้งตราบใดที่โลกยังอยู่มนุษย์ยังไม่สูญสลายเขาก็จะอยู่กับทุกคนตลอดไปจากนั้นกฤษณะน้อยก็เป่าขลุ่ยต่อไปที่สวรรค์พระลักษมีบอกพระนารายณ์ว่าแม้ท่านจะไม่อยู่แต่ก็ยังทำให้ผู้คนสบายใจและทำให้ทุกคนรู้สึกว่าท่านจะอยู่กับพวกเขาเสมอพระนารายณ์ก็บอกว่านั่นคือความจริงเพราะเขาจะสถิตอยู่ในใจของคนทุกคนอยู่ในทุกสิ่งและตราบใดที่โลกยังอยู่ในความถูกต้องในความจริงใจกฤษณะก็ยังจะอยู่บนโลกตลอดไป